สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะช่วงยามบ่ายๆเย็นๆนะคะ ประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ลองเข้ามารับชมมาดูกันก่อนได้เลยนะคะ เผื่อมีองค์ไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะทัก ID Line นะคะ ใส่เบอร์โทรนะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่งกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากสนใจองค์ไหนนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ค่อยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 เหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีเช่นกันนะคะ แม่ค้าขอคนรับจริงนะคะ อย่าสั่งเล่นนะคะ เพราะว่าปลายทางแม่ค้าต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ แต่แม่ค้าคิดเป็นราคาเดียวเลยนะคะ คือ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โอนก็ 400 ปลายทางก็ 400 ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันหลากหลายรายการเหมือนเดิมนะคะ ลองเข้ามารับชมมาดูกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 258 นะคะ 258 แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอขยับกล้องหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ แม่ค้าขออนุญาตถอยหลังให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนแย้หอมนะคะ ดูนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ 400 ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นหลวงพ่อกั่นพิมพ์เส้นตองนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ จะมีเหมือนเส้นขนแมววิ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองเก่าๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์เส้นตองนะคะ ปี 2469 นะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่3นะคะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 นะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่5นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพยศนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ ปี 16 นะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟปี 16 นะคะ เป็นเหรียญพระยศของหลวงปู่โต๊ะนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้จะเป็นจอบนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ หล่อโบราณนะคะ เหรียญนี้นะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เก่าๆนะคะ หล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่7นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ 2510 นะคะ ปี 10 นะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกปี 10 นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ ให้ดูนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ กันแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคราบนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำปี05นะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่9นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะคะ รุ่นปลอดภัยนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้นะคะ 2510นะคะ ปี10นะคะ ด้านหลังจะมียันให้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างรุ่นปลอดภัยนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่10นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดฉลองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเลข1ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ ก้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่11นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่นาคนะคะ ปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ วัดห้วยจระเข้นะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อออกดำๆ เงาๆนะคะ สวยๆนะคะ เป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะคะ ของหลวงปู่นาคนะคะ ดูนะคะ วัดห้วยจระเข้นะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่12นะคะ องค์นี้จะเป็นพระชินราชอินโดจีนนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ แต่ว่าดูนะคะ ความเก่านะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นชินราชอินโดจีนนะคะ ปี 2485 นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ก้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ 400 ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 13 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดเครือวันชลบุรีนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนปิดตาแบบนี้นะคะ 2434 นะคะ ปี ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ปี 2434 นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 14 นะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ ดูนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านล่างก็จะมีกระตุดนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียกยันดวงเล็กนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นยันดวงเล็กนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นพระปิดตายันดวงเล็กของหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระตุดนะคะ แบบนี้นะคะ 400 ส่งให้ฟรีเลยนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 15 นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมนะคะ ดูนะคะ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูก้นก่อนนะคะ ก้นอุดผงพุทธคุณนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโมรุ่นแรกนะคะ 400 ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนก็ค่อยปิดกันนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 16 นะคะ 16 จะเป็นเหรียญของหลวงปู่เพิ่มนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ดูนะคะ กระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ 2504นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่17นะคะ17จะเป็นจอบนะคะ จอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ปี15นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะมียันให้แบบนี้นะคะ จะเขียนหลวงพ่อเงินนะคะ ปี15นะคะ แบบนี้เลยนะคะ กระไหลทองสวยๆนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ปี15นะคะ วัดบางคลานนะคะ400ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่18นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจตุรพิธพรชัยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเขียน เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นทองแดงลงดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ 400 ส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่19นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทารุ่น2นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ดูนะคะ หล่อโบราณเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ หล่อโบราณนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อทารุ่น2นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่20นะคะ องค์นี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะคะ เป็นพิมพ์พระรอดนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างนี่จะเป็น ยางนะคะ เหมือนแกะออกจากกรอบนะคะ น่าจะเป็นกรอบเลี่ยมทองหรืออะไรสักอย่างนะคะ ดูนะคะ ตรงข้างๆจะเป็นยางนะคะ นิ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้นะคะ เจ้าของเขาน่าจะแกะออกจากกรอบนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เก่ามากนะคะ เนื้อ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ องค์นี้ เป็น หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านนะคะ ปี 2475 นะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ 400 นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 21 นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ วัดบ้านทวนนะคะ ดูนะคะ เป็นพิมพ์หน้าหนุ่ม เขาเรียกหน้าหนุ่มนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเขียนนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 22 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ จิรดานะคะ สมเด็จจิรดานะคะ เป็นเนื้อชุบทองนะคะ ดูนะคะ เหลืองทองนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนครุฑนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสมเด็จจิรดานะคะ เนื้อชุบทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ 23 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตถอยหลังให้ดูก่อนนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันนะคะ ให้แบบนี้นะคะ วัดละหารไร่นะคะ ระยองนะคะ จะเขียนไว้แบบนี้นะคะ ด้านหลัง ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นรายการที่ 24 นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จ เป็นพระผงของขวัญนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ วัดปากน้ำนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อจะออกเงาๆนะคะ น่าจะชุบแลกเกอร์นะคะ ชุบแลกเกอร์หรือเปล่านะคะ ดูนะคะ เป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ ดูนะคะ เนื้อออกสีน้ำตาลนะคะ เนื้อชุบแลกเกอร์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไปพร้อมกรอบลงยาแบบนี้นะคะ 400นะคะส่งให้ฟรีนะคะได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ หากสนใจองค์ไหนนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะช่องทางการติดต่อนะคะ โทรได้เลยนะคะที่เบอร์ 0982723960 นะคะหรือว่าจะทัก ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะดูไม่ชัดภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะหากสนใจแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะก็ค่อยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่400บาทเหมือนเดิมนะคะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะโอนก็400ปลายทางก็400ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดยังไงนะคะก็ต้องขอประทานอภัยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะหาพระเครื่องมาลง EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ